3 คู่ 3 ลีกในค่ำคืนนี้นะครับก็สวัสดีกับทุกท่านด้วยวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลนะครับก็จะมาจัดแนวทางคะแนนทั้งหมด 3 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับก็เปิดหัวไปที่ทางบาเยิร์นมิวนิคครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นั่นเองวันนี้บาเยิร์นมิวนิคครับบังคับชนะ2ประตูแล้วก็ในเรื่องของสถิติที่เคยเจอกันมาครับช่วงหลังนี้ก็เป็นบาเยิร์นมิวนิคที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนครับยิ่งนัดล่าสุดเดี๋ยวบุกไปตบทางโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์คาบ้านเลยด้วยสกอร์ 4-0 ครับเป็น head to head ที่ดูดีกว่าเยอะมากๆครับถึงจะฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางบาเยิร์นเองนะผมถามว่าดูดีไหม5เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยก็จริงครับแต่เสมอกับในเรื่องของทางไฟบวกมาก่อนหน้านั้นครับในการที่ชนะในเรื่องของ RB ครับหรือจะเป็นในเรื่องของลาซิโอครับชนะไมล์ 0-5 ไป8-1 ก็ต้องบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกเองนะผมมีฟอร์มที่ดูโดดเด่นอย่างมากกับการในเรื่องของทางดอร์ทมุนด์ครับ4เกมหลังสุดก็ชนะมา4เกมติดเหมือนกันครับโดยการที่ชนะยูเนียนแวร์เดอร์เบรเมนครับหรือจะเป็นในเรื่องของพีทวีเอลเฟนครับแล้วก็นัดล่าสุดครับชนะไฮทันแฟรงก์เฟิร์ตมาก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดีมากๆแต่ถ้าให้มองเรื่องตัวความพร้อมครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของแนวรับของทางบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยขาดเยอะมากๆครับตัวนักเตะเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ามีปัญหาหลักๆคือในเรื่องแนวรับเลยนะครับผมแต่ที่เหลือพร้อมหมดครับในเรื่องแนวรุกเนี่ยความน่ากลัวก็จะขาดไปก็และถ้ามาพูดถึงเรื่องความพร้อมครับโอ้โหต้องมาวัดหลายตัวเลยครับทางบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยขาดหลายตำแหน่งครับขาดทุกตำแหน่งเลยดีกว่านะแต่ผู้รักษาประตูครับนอยเออร์ครับแนวรับก็ขาดโอ้โหเป็นยาวเป็นแถบครับหรือจะเป็นในเรื่องของแดนกลางก็ขาดไปครับแนวรุกก็ยังขาดไปอีกนะผมต้องมารอลุ้นว่าแฮร์รี่เคนจะได้ลงไหมแต่ที่เหลือพร้อมหมดครับแต่กลับกันกับในเรื่องของทางโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ที่มีความพร้อมที่ดูดีกว่าครับแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกเองเขาก็พยายามที่จะไล่บี้จะเอาแชมป์ครับถามว่าบาเยิร์นมิวนิกมีโอกาสชนะไหมมีอยู่แล้วครับดูดีกว่าเยอะครับในเรื่องของฟอร์มในเรื่องของ head to head ครับแต่กับการที่มันดูขาดหายไปเนี่ยคือในเรื่องตัวความพร้อมครับแต่ถ้ามองรวมจริงแล้วผมก็ยังมั่นใจว่าบาเยิร์นมิวนิกเกมในบ้านครับยังไงก็ดูเดือดกว่าทางโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์อยู่แล้วครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางบาเยิร์นมิวนิกจะชนะได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนคู่ที่2ครับที่ผมจัดให้ครับเป็นบอลอิตาลีซีเรียอาครับเป็นฟิออเรนติน่าครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางเอซีมิลานนั่นเองนะครับคู่นี้ที่เคยเจอกันครับส่วนมากมันจะเป็นเกมเจ้าบ้านอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้ามองเรื่องสถิติของทางฟิออเรนติน่าเนี่ย6เกมหลังสุดครับไม่แพ้ใครเลยโดยการที่ชนะไป2เสมอไป4ครับแต่ก็ยังมีการเสมอเยอะซะหน่อยนะผมกลับกันกับในเรื่องของทางเอซีมิลานที่ชนะมาแล้วถึง5เกมติดครับฟอร์มมาตรฐานดูมีความแตกต่างกันนิดนึงครับแล้วก็ในเรื่องลำดับณปัจจุบันนี้ทางเอซีมิลานครับเขาก็พยายามไล่ทีมร่วมเมืองนะผมอย่างอินเตอร์มิลานอยู่นะครับผมก็ห่างกันอยู่ถึง14คะแนนครับถ้าเขาชนะนี้ก็จะเหลือระยะห่างลงมาหน่อยนึงแต่ผมก็ยังมองว่ายากเกินไปหน่อยกับการที่จะไปไล่บี้ทางอินเตอร์มิลานได้นะครับเขาก็ต้องมาค่อยๆทยอยเก็บแต้มไปเรื่อยอย่างนี้แหละครับผมรอจังหวะที่ทางอินเตอร์มิลานพลาดแล้วก็ถ้ามองเรื่องมาตรฐานโดยรวมครับก็ต้องพูดตามตรงว่า AC มีภาษีที่ดูดีกว่าเยอะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับฟิออเป็นในหนึ่งทีมครับที่ออกงานอีเวนต์บ่อยมากกระแสเปิดมาแบบนี้ AC มิลานไม่ค่อยพลาดครับตอนนี้ขอมองไปที่ทาง AC มิลานได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายครับที่ผมจัดให้ครับเป็นบาร์เซโลนาครับเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนทางลาส พัลมาสนั่นเองนะคู่นี้ที่เคยเจอกันครับก็นัดล่าสุดนะเป็นทางบาร์ซ่าบุกไปเยือนลาส พัลมาสชนะได้เพียงแค่ 2-1 ครับแต่วันนี้บังคับชนะ2ประตูเข้าใจว่าเป็นเกมในบ้านครับถามว่าบาร์ซ่าครับ5เกมหลังสุดเนี่ยก็ชนะไป4ครับเสมอไป1แล้วก็ เล่นมาแล้ว 9 เกมติดครับไม่แพ้ใครเลยโดยการที่เสมอไป 3 ชนะไปถึง 6 ก็ถือว่ามาตรฐานที่ดูสูงอยู่ แต่กลับกันกับเกมในบ้านครับที่เขาชนะไปถึง 4 ครับเสมอไป 1 เนี่ยก็เป็นการชนะนาโปลีครับมายอร์กาหรือเป็นในเรื่องของเกตาเฟ่ที่ชนะมาถึง 3 นัดติดเสมอกานาดาครับแล้วก็ชนะโอซาซูน่ามาได้ก็ถือว่ามาตรฐานสูงมากๆครับกับการในทีมเยือนครับอย่างลาพานมาที่ 5 เกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะครับโดยการที่เสมอไป 2 และแพ้ไปถึง 3 ครับนัดล่าสุดยังแพ้อเมเรีย และวันนี้มาเจอทีมแข็งแกร่งอย่างบาร์เซโลนาครับในเรื่องตัวความพร้อมบาร์ซ่าก็ดูดีกว่าและในเรื่องลำดับณปัจจุบันนี้ครับบาร์ซ่าก็ตามมาดริดอยู่แค่ 8 คะแนนครับเขาก็ยังมีโอกาสที่จะไล่ตามอยู่ก็หวังวันนี้ก็บาร์ซ่านะครับผมยังไงก็ชนะได้อยู่แล้ว แต่แค่ว่าจะให้รอถึงประตูที่2ไหมอันนั้นคือจุดสำคัญครับแต่ผมมั่นใจว่าบาร์เซโลนาประตูที่ 2 มีให้เห็นแน่ๆครับดังนี้ขอมองไปที่ทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จับไปได้ทั้งหมด 3 คู่ครับตัวแรกก็มองไปที่ทางบาเยิร์น มิวนิคครับตัวที่2ครับมองไปที่เอซีมิลานและตัวที่ 3 มองไปที่บาร์เซโลนานะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ